ผมจะไม่ปล่อยผ่านเออแล้วบอกหน่อยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อโบราณเขาว่างูมีสามที่นะครับอย่าทุบอย่าตีอย่าฆ่าหนึ่งงูในวัดสองงูในถ้ำสามงูในศาลเจ้างูเจ้าที่เขาว่าเลี้ยงดีรวยนะงูเจ้าที่เลี้ยงไม่เป็นอย่าฝืนเลี้ยงระวังซวยผมเลี้ยงงูตัวนี้ขึ้นนี่สิบกว่าปีที่ผมโชว์งูมางูตัวนี้ครับลงรายการลงหนังสือทำให้ผมโชคดีมีโชคอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอ่ะใครจะเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อก็ได้โบราณบอกงองูงอเงินเอามาเลี้ยงโชคดีมีโชคก็เพราะงูนี่แหละครับวันนี้ผมเลี้ยงมางูมาหลายปีเข้านะฮะอ่ะโดยเฉพาะโควิดนี่ผมไม่ได้โชว์เลยงูกินอย่างเดียวแล้วก็นอนตัวมันใหญ่มากเลยครับพี่ตัวใหญ่มาก แต่ไม่ดุนะฮะเดี๋ยววันนี้ขอทำพิธีอัญเชิญงูใหญ่ตัวนี้ออกมายืนกลางผืนเสื่อใครชอบเสี่ยงโชคใครชอบซื้อหวยอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลซื้อได้นะครับงวดหน้าไปซื้อกันเองครับไม่เกี่ยวกับผมผมขอแก้บนซะหน่อยแต่วันนี้ถ้าถ้าเกิดใครฮะดูงูผมจดฮะตัวเลขเอาไปซื้อหวยงวดหน้านะครับวันฮะปีใหม่พี่น้องถูกหวยขึ้นมาอย่าลืมเอาเงินทำบุญที่วัดใกล้บ้านถูกน้อยทำน้อยถูกมากทำมากใครถูกหวยเยอะรู้จักวัดที่ผมนับถือหน่อยอยู่อยุธยาครับวัดตะโกครับตำบลดอนยะนางอำเภอภาชีพี่น้องรู้จักหลวงพ่อรวยไหมครับ อ่ะถ้ารู้จักนะฮะไปกราบไหว้สรีระสังขารนะหลวงพ่อท่านศพท่านไม่เปื่อยไม่เน่าผมนับถือวันนี้ผมจะขอพึ่งของดีหลวงปู่นะเอามาบังคับแม่พญางูจงอางสักหน่อยอ่ะคุณครับหยิบพานมาให้ผมหน่อยตั้งตรงนี้ผมขอทำพิธีอัญเชิญงูใหญ่ออกมาโชว์ยืนกลางผืนเสื่อ ทำไม่ทันแล้ว โอเคครับ มาวันนี้ผมขอทำพิธีอัญเชิญงูใหญ่ฮะจงอางตัวนี้ยืนกลางผืนเสื่อพี่น้องครับเขาบอกพูดดีดีตามปากพูดว่ารวยรวยตามปากพี่น้องครับคงไม่รังเกียจเอ่อช่วยขยับก้าวหน้าคนละก้าวได้ไหมครับเอาขาหน้าแข้งยืนชิดติดเชือกสีแดงเลยครับใครเป็นหนี้ขอให้หมดหนี้ใครรวยก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นอ่ะเออใครมีเคราะห์ก็ขอให้หมดเคราะห์ดูผมนะสนุกไม่มีอันตรายครับรับประกันสาธุหลวงปู่ลูกรับปากถูกหวยมาวันที่สิบหกจะขอนั่งโชว์งูแก้บนจะไม่อายสายตาคนดูใครก็แล้วแต่นะชอบเสี่ยงโชคซื้อหวยลอตเตอรี่ให้เขาตาดีมีโชคถูกหวยสามตัวตรงๆทุกคน แต่ถ้าใครไม่ขยับเข้ามาแอบมาดูตอนท้ายให้หวยเฉียวไปเฉียวมาด้วยสาธุ เอาเคสนิดหนึ่งครับพี่อ่ะผมขอทำพิธีหน่อยแล้วกันครับผมขอพึ่งบารมีครับนะหลวงพ่อรวยครับเลี่ยมทองแบบนี้มาบังคับงูใหญ่แบบไหนอ่ะดูกันได้เธอครับเปิด background ให้ผมที
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้หนอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้ว
ขอเลยฮะขอต้องขอให้ผมทีขอบคุณนะที่พ่อแม่สนใจฟังและตั้งใจชม บางคนสงสัยหนุ่มน้องจุดธูปทำไมสามดอกอ๋อสะกดงูไว้ประเดี๋ยวผมเปิดฝางูขดยืนกลางเสือไม่ต้องกลัวชอบเป็นหวยจะเตรียมตัวตีโชคตีเลข แต่การตีโชคเลขฟังให้ดีนะฮะเอาสายตาพอเอาเนอร์ไม่ใช่บอกห้าเอี่ยงก็อ๋อตีโชคก้าเดินไปหยิบไม้คนละท่อน งูกำลังเลื้อยออกซัดคนละทีแบบไม่ตั้งใจแบบซัดเลยตุ๊บตับตุ๊บตับพอดีครับเป็นไงฮะงูขี้แตกได้พอดีเอาตามองนะไม่ใช่เอาไม้ตีงูเข้าใจไหมพี่เออแต่แม่พ่อขอโทษนะไม่ได้สอนขออนุญาตแนะนำเวลาเห็นงูขดให้โชคให้เลขนะฮะไม่ใช่ไปจ้องมองปากมันพูดได้เก้าศูนย์ เก้าสี่ไม่ได้นะผีหลอกครับแบบนั้นทำไม่เป็นงูออกมาขดให้โชคให้เลขถ้าเกิดเลยตรงๆเขาบอกตีไปเลขต่ำเลยเลขหนึ่งอ่าถ้าอย่างเงี้ยเลขเจ็ดถ้างูขดไปเลขแปดเขาบอกแปดกับศูนย์มันใกล้เคียงกันมันห่วงติดกันสองอันก็ซื้อศูนย์กับแปดตักเอาไว้แต่ถ้าเป็นเลขเก้าแบบนี้อย่าลืมนะหกกับเก้ากับหกโอเคไหมครับเดี๋ยวเอางี้ก็แล้วกันนะผมครับจะค่อยๆหันงูตัวนี้สู่เสือผมขอเก็บงูเหลือมหน่อยดีกว่าครับผมมันจะทำให้เราฮะปั่นป่วนฮะตัวเนี้ยเห็นชูหัวอยู่เรื่อยเลยอ่ะคุณเก็บงูเหลือมให้ผมทีโอเคอ่าครับผมเก็บลงไปเลยฮะเก็บลงไปเลยฮะแล้วคุณก็เอางูปักใต้ในสวนยางไหมผมหน่อยผมเชื่อว่าภาคเหนือไม่มีถ้ามี ผมจะยอมเสียตังค์ห้าร้อยครับ เพราะว่ามันไม่มีแล้วครับผมก็อยู่เหนืออยู่เหนือตลอดครับผมไม่มีแน่อ่ะยกมาเลยฮะเธอตั้งตรงนี้ใกล้ๆเลยฮะอ่ะเอางี้เดี๋ยวผมเปิดฝาเอาออกโชว์ให้ดูกันละกันนะครับมีหรือเปล่าแบบเนี้ย ดูงูผมไปด้วยนะครับดูงูไปด้วยนะดูครับไปด้วยนี่มีหรือเปล่างูแบบนี้แม่พ่อก็ดูท่านผู้ชม ครับ เห็นไหมฮะ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะสาบานได้ เฮ้ยมันเข้าอะไรอย่างก็เต่าแล้วลูก เห็นบ้างไหมเนี่ย อ้าวมึงจะเข้าอะไรขนาดนั้นไหมเนี่ยฮะ เอออ้าวดู <laughs> มันม้วนอยู่ในผ้าไหมอันนี้ไงออกมาละบ้านเรามีไหมล่ะมันไม่ใช่งูป้องฉงวนนะพี่มันไม่ใช่สามเหลี่ยมเขาเรียกว่างูป้องทองคนไปกรีดยางใส่ไฟฉายไปกรีดยางตอนตีสามตีสี่มันฉกไฟฉายไงเออไฟฉายแหงนเลยคิดว่าผีหลอกงูนะไม่ใช่ผีเอาเอางี้นี่งูจงอางตัวใหญ่แต่ก่อนปล่อยงูจงอางตัวใหญ่ขอถามตรงน้องพี่น้องที่นี่ทุกคนครับอย่าว่าผมละลาบละล้วงนะถามตรงๆเลยมีใครชอบซื้อหวยบ้างไหมครับมีใครชอบซื้อเลขไหมเพราะว่าคนเล่นหวยนะคือคนมีความหวังไงพี่ก็อยากจะถูกหวยฟุกมีโชคแล้วคุณเชื่อไหมว่าดารานักแสดงนักร้องยังแห่ไปบูชาและบูชาไม่พอยังซื้อหวยที่วัดด้วยครับและหลายคนครับเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ ยังถูกหวยเพราะปาฏิหาริย์ผู้หญิงคนนี้ถูกหวยเพราะหลวงพ่อรวยครับ สองใบฮะลอตเตอรี่สิบสองล้านบาทอ่ะพี่น้องดูผมไม่ได้พูดเล่นมีหลักฐานให้ดูผู้ชายคนนี้อยู่พิษโลกเองนะฮะถูกหวยหนึ่งใบลอตเตอรี่หกตัวรางวัลที่หนึ่งได้เงินหกล้านบาทอยากถูกหวยหรือเปล่าผมก็เลยแนะนำถ้าอยากถูกหวยแนะนำนะทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเกณฑ์ชะตาของเราด้วยนะฮะเวลาขอโชคลาภจะได้ไม่มีอุปสรรคเวลานอนหลับจะได้ฝันดีเพราะบางคนนอนหลับแล้วซื้อหวยไม่ถูกเพราะมีเจ้ากรรมนายเวรมันปิดหูบังใจมันมาแกล้งเราไงพี่แนะนำทำบุญกรวดน้ำแต่ถ้าชอบเล่นหวยผมแนะนำเลยนะเนี่ยทำวันไหนทำวันพระครับเนี่ยเอาน้ำป่ามาแก้วอ่ะฟังนิดนึงครับผมเหลือเวลาเพียงห้านาทีสุดท้าย รอบแรกผมจะลองเชิงดูก่อนนะอ่ะเอาละมาพี่น้องครับจุดธูปสามดอกน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะผมแนะนำให้คุณขอวันพระอธิษฐานขอบารมีหลวงพ่อรวยตั้งนะโมสามจบท่องคาถาว่าสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเออตั้งนะโมสามจบให้มันจบก่อนนะพอเสร็จปุ๊บบอกสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธิตาสัพพะโสคุณวิภาสัมปัตโตนุตโมมหาราพังสัพพะสิทธิภวันตุเมขอบารมีหลวงพ่อรวยดลบันดาลให้การธูปสามดอกวันพระกดงอเป็นเลขถ้าลูกมีบุญขอให้นอนฝันดีถูกหวยจะทำบุญไปการแก้เคล็ดสาธุตั้งบนหิ้งพระครับแล้วคุณนอนหลับให้สบายใจไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณโชคดีฝันเห็นพระมายืนหน้ารถคุณซื้อป้ายเลขทะเบียนรถเลยครับเห็นพระมายืนหน้าบ้านคุณก็ต้องซื้อป้ายเลขทะเบียนบ้านสิครับแต่ถ้าไม่ฝันละคุณอย่าน้อยใจคุณดูก้านธูปแปลกมากเลยที่ธูปก้านธูปสามดอกไม่หล่นแต่มันจะผลเห็นสามดอกคุณซื้อตรงโต๊ะเห็นสองดอกซื้อสองบนสองล่างผมคงไม่ต้องสอนคุณมากคุณซื้อเป็นถูกไหมครับโอเคบางคนผมรู้คิดในใจไอ้หมองูมันบ้าไหมพูดเป็นชั่วโมงกูไม่เห็นสักทีเอ้าพร้อมหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือดังๆหนึ่งครั้งครับผมดังๆเลยครับพี่อ่ามาตอนนี้ขยับเข้ามาเลยครับอ่ะคุณผู้หญิงครับเดี๋ยวช่วยหันงูตัวนี้เข้าไปข้างในหน่อยถ้ามันเลยมากมีตัวเล็กเอามาเปลี่ยนได้ผมจะบอกให้โอเคนะครับตัวเล็กอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ไปดูกันเองฮะของคุณสัญญาเปลี่ยนได้ครับผมเออเอ้ามาครับผมปึ๊บ ถ้ามันเลยมากเปลี่ยนได้ ครับผม ฮะ อ๋อพอพูดปุ๊บหยิบปั๊บเลยเหรอลูกอ่ะมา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 เออเดี๋ยวมึงจะขายหน้าเขามามาเอามาเลยลูกเอามาเลย โอ้ เอาไปเจ้าว่าเฮ้ยมึงไปทำอย่างนั้นได้ไงล่ะคนเขาตกใจ เออไอ้เบนซ์มึงนี่ก็แหมมึงเหวี่ยงงูมาโดนหัวงูเขาตกใจหมดเออบางคนบอกไอ้เฮ้ยตกใจหมดอ่ะคุณไม่ต้องกลัวนะดูกันเอาไว้ครับอันนี้งูงวงช้างเนาะงูกินปลาเอ้าก่อนผมเปิดฝาลังเอางูออกตรงนี้แม่พ่อเขาดูท่านผู้ชมฮะนะผมพูดตรงๆเลยหลายต่อหลายคนอยากจะรู้มีหรือเปล่าเนี่ยในรังเนี่ยมีสิครับไม่มีได้ไงนี่พี่น้องคนดูท่านผู้ชมฮะมีให้ดูครับ ตัวใหญ่ไหม ตัวเบอเริ่มเทิมเลยเดี๋ยวปล่อยให้ดูกลางเสือรอบแรกครับผมผมโชว์ไว้เลยนะแต่พี่น้องคนดูท่านผู้ชมครับพี่น้องเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ไหมบ้านบางหลังหากินขึ้นนะเพราะปลูกบ้านดีศาลภูมิตั้งถูกทางแต่บ้านบางหลังตั้งศาลภูมิไม่ถูกทิศตั้งบ้านไม่ถูกทางตะวันขึ้นสองบ้านมีไหมเงาบ้านทับศาลภูมิบ้านเราจะหากินไม่ขึ้นไม่ทันเขาและคนไหนที่นอนโกนกัดฟันถ้าตามตำราภูมิชาติฉบับปรับปรุงใหม่เขายังเขียนไว้เลยพี่คนโบราณก็ถือนะมีใครนอนโกนไหมครับเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะแต่ผมแนะนำตามคนโบราณตกกลางคืน บางคนหน้าตาก็สวยนอนน้ำลายยืดหยดย้อยเลยเปิดปลอกหมอนอย่างกับแผนที่โลกนอนกรนกัดฟันก็ถือครับไปตรงกับหมอดูชื่อดังอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศโหนพยากรณ์ฟันธงออกรายการศึกสิบสองราศีแก้เคล็ดซะหน่อยครับไม่ยากและคุณเชื่อไหมคนบางคนปลูกบ้านดีทำอะไรดีสิบกว่าปีอยู่มีความสุขแต่ทำไมมันตกดิ่งมันตกเหวนะคนมันแกล้งเอาบาดแตกสะแหลกขาดตะปูตอกฝาลงกระดูกผีโตกมาโยนแกล้งเข้าบ้านหัวเตียงร้านค้าทำให้คุณหากินไม่ดีหรือขายของไม่ดีคุณฮะดูฮะรูปภาพ ตะปูสามตัวก็ไปอยู่ในท้องมนุษย์คุณคิดว่าเขาจะกินเข้าไปเหรอครับ ผู้อยู่คนนี้เอ็กซเรย์พบตะปูมีสามตัวแต่เขาแปลกมากเลยเขาไม่ได้ผ่าตัดตะปูตรงไส้คนเรามันคดยืดหยุ่นใช่ไหมแต่เขากินน้ำมนต์และอาเจียนตะปูหลุดจากท้องออกจากปากมันเป็นไปก็ยากอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ออกมาจากปากจริงๆครับเรื่องจริง ผีถ้ามีไม่จริงไสยศาสตร์ถ้ามีไม่จริงน้องรู้จักผู้ชายคนที่นั่งข้างๆพี่ไหม รู้จักไหม พูดให้ฟังหน่อยสิใครครับ อ่ะโอเคนะฮะด้านหน้าเห็นไหมฮะ ถ้าผีมีไม่จริงเขาคงไม่ไปปราบผีนะพี่เนาะรู้จักเนาะรู้จักเนาะคนที่นั่งข้างๆผมเนาะเออรู้จักหมอปลาบ้านลาดเอ้าแต่อันนี้ครับผมผมจะแนะนำให้คุณแก้เคล็ดแบบสายพุทธนะฮะผมแนะนำว่าให้คุณเอาน้ำเปล่ามาแก้วเมื่อกี้จำได้ไหมที่ผมพูดว่านอนกรนกับฟันบ้านปลูกไม่ค่อยดีบ้านอาถรรพ์มันจะหากินไม่ขึ้นให้คุณแก้เคล็ดเย็ดง่ายๆเลยตั้งนะโมสามจบเสร็จปุ๊บนะอ่ะผมพูดไวๆนะจะเอางูออกละพี่น้องหยิบบารมีหลวงพ่อวนใส่แก้วน้ำหน่อยท่องคาถาบทนี้ พุทธังกันสารพัดเสนียดจังไรธัมมังกันสารพัดเสนียดจังไรสังฆังกันสารพัดเสนียดจังไรเมื่อทำเสร็จคุณเปิดฝาโอ่งเลยฮะคุณเทใส่โอ่งไม่ต้องเทหมดนะไม่มีโอ่งหลักใส่กระบอกแช่ตู้เย็นแต่น้ำไม่ใช่เทหมดเทไปพิธีอธิษฐานแล้วขออธิษฐานว่าขอให้คนภายในบ้านร่มเย็นเป็นสุขใครไปถูกคุณของนอกบ้านมาดื่มน้ำอาถรรพ์เสื่อมหลุดจากตัวใครก็แล้วแต่นอนโกนกับฟันให้หายนอนต้องธรณีสารให้เหลือเงินเก็บเหลือเงินใช้บ้านร่มเย็นเป็นสุขน้ำเหลือจริงๆเยอะเอาไปปะผมรอบรั้วประตูบ้านแค่นั้นครับลองดูครับผม บ้านพี่น้องจะร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญจริงหรือไม่ลองทำดูก็แล้ว แต่ ฮัลโหลเช็ค สุดท้ายรายการนี้ผมขอนะย้ายงูไปตรงนู้นดีกว่ามาเดี๋ยวผมจะดึงงูออกมาละมาพี่น้องรอนานละขอบคุณมากที่พี่น้องสนใจฟังและตั้งใจชมของดีนะครับเข้าหาตัวคนดีของรวยเข้าหาตัวคนรวยและเหตุการณ์ดีๆและสิ่งดีก็จะเข้าหาตัวพี่น้องเหมือนกันเพราะจะปีใหม่ละโบราณเขาบอกว่างูอยู่ในพระพุทธศาสนาครับเป็นสาวกของพุทธเจ้าก่อนจะปล่อยงูตัวนี้ออกมากลางผืนเสื่อผมขออาราธนาดวงจิตพระอาจารย์หลวงพ่อรวยมาที่นี่อ่ะคราวนี้พี่น้องครับเดินก้าวขามาติดเส้นเชือกเลยครับผมจะจบการแสดงแล้วครับรอบนี้ไม่ต้องรอซื้ออะไรครับ ผมแก้บนถูกหวยป้ายเลขรถผมแปดสามครับผมสี่ประตูจอดอยู่ตรงนู้นเรื่องจริงครับอ่ะพี่น้องเอาหน้าแข้งติดเส้นเชือกข้างสุดท้ายได้ไหมครับ ใครก้าวหน้าเอาขากระยบกระเถิบเข้ามายืนชิดติดขอบเชือกได้ สาธุสาธุสาธุหลวงปู่ ลูกรับปากถูกหวยเนาะจะขอโชว์งูแก้บนจะไม่อายสายตาคนดูใครก้าวขากระยบกระเถิบเข้ามาชิดติดขอบเชือกสีแดงได้ให้เขาหมดหนี้หมดสินนะเร็วไวขอให้ถูกหวยรับขวัญปีใหม่ที่จะมาถึง ให้เขาถูกหวยรวยเป็นแสนไปหยิบเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกหวยรวยเป็นล้านเหมือนกับศิษยานุศิษย์ทุกคนสาธุ ไม่แปลกใจทำไมผมมานั่งไหว้และผมนับถือหลวงพ่อรวยมากหลวงพ่อรวยเกิดปีละกาท่านนับถือไก่ไก่เกิดจากความขยันตื่นเช้าไม่ตื่นสายผมเองก็เกิดปีละกาและผมนับถือบารมีหลวงพ่อรวยชีวิตผมดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรถผมมีขับบ้านผมมีอยู่บ้านผมบ้านโครงการและบ้านสร้างเองก็มีครับผมประทานโทษนะคงไม่ไปหยิบของใครมา นะฮะคนดูฮะพี่น้องครับของผมเองถ้าสองเล่มมาแชร์ของผมนะขอให้ผมไม่เป็นไปและผมมีจริงครับแต่ผมไม่ได้คุยรวยผมพูดถึงความเจริญและโชคฟุกผมให้เป็นสองรองใครแต่ถ้าใครอยากจะหากินขึ้นอยากจะมีโชคฟุกเอาสิพี่ที่พูดตั้งนานแล้วพี่เอามาฝากคนดูบ้างหรือเปล่าผมมีครับแต่ฟังนะหลายคนจะนับถือมันผมหรือเปล่าไม่รู้รู้จักหลวงพ่อรวยไหมครับถ้ารู้จักพยักหน้าหน่อยรู้จักนะหลวงพ่อรวยปาสาธิโกอยู่วัดตะโกนะจริงๆเป็นศิษย์ของหลวงพ่อชื่นวัดภาชีหลวงพ่อชื่นวัดภาชีก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อกันวัดปยติการามโอเคครับแต่ถ้าวันนี้ใครอยากได้รอบนี้คือรอบแรกคุณครับหยิบมาให้ผมทีมาวันนี้ผมจะทำอะไรสักแบบแบบว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงฮะพี่น้องครับล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยครับสายสร้อยห้อยคอแบบนี้พี่น้องครับเลี่ยมทองแบบนี้ใครอยากได้ ผมฮะเอามาฝากแต่การฝากของผมพูดตรงๆนะผมครับคงไม่ได้ฝากฟรีถ้าใครฮะคิดว่าผมแจกฟรีผมคงไม่มานั่งพูดมันเหนื่อยพี่น้องไปวัดเห็นฮะอยู่ในตู้วัตถุมงคลไปหยิบของเขาแล้วใส่กระเป๋าขี่รถกลับลำปางเลยได้ไหมไม่ได้เนาะเราต้องบูชาใช่แต่แพงไหมพี่ห้าร้อยพันหนึ่งฟังนะผมตั้งใจวันนี้ผมตั้งใจมาถ้าผมจะเอารุ่นหนึ่งแพงมาก็ได้จริงไหมแต่เศรษฐกิจแบบนี้จริงปะใครจะเอาตังอะไรนักหนามาบูชาล่ะพี่ผมขอให้คนอยากได้จริงได้บูชาได้คนที่มีกระตังน้อยได้บูชาได้หรือคนมีตังเยอะก็บูชาได้หมดเอางี้ผมขอค่าบูชาเอาเท่าเดิมนะครับ ไม่เอากำไรผมมีคาถาให้ผมขอแค่องค์ละร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทแพงไหมฮะวัยรุ่นหนุ่มสาวเอามาห้อยคอได้เลยนะคนเราวันเกิดรู้วันตายไม่รู้อย่าไปประมาทชีวิตและวันนี้ใครบูชาไปชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงโชค ซองใบสีขาวผมแจกให้คนละใบ เชื่อผมสักงวดหนึ่งครับงวดที่แล้วเข้าครับงวดก่อนก็เข้างวดก่อนก็เข้าสามงวดนะถ้าเข้าอีกปีใหม่สี่งวดแล้วพี่ แต่ผมไม่ขายนะผมให้คนที่ชอบไปเปิดที่บ้านนะอย่าเปิดให้ใครดูผัวเมียดูคู่กันพ่อไม้ดูคนเดียวแม่ไม้ดูคนเดียวโอเคไหมครับอ่ะถ้าใครบอกบูชาได้บูชาครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทแต่ผมไม่บังคับนะแต่ใครบอกบูชาไม่ได้ไม่ต้องเดินหนีผมผมไม่มีสิทธิ์จะบังคับ ใครโอเคไหมครับมาเอางี้ใครจะบูชาไม่บูชาอันนี้ผมไม่รู้ผมขออารัธนาดวงจิตหลวงปู่อวยพรแบ่งให้กับพี่น้องเพราะว่าผมมีแค่สิบกว่าเหรียญสิบกว่าท่านแต่คนยืนอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบคน พี่น้องพนมมือรับพรพระอาจารย์หลวงปู่หน่อยได้ไหมครับอ่ะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตัวเราครับอ่ะบูชาได้ก็บูชาครับบูชาไม่ได้ดูงูโอเคไหมอ่ะตอนนี้พี่น้องพนมมือรับพรหน่อยได้ไหมครับอ่ะรับพรพระหน่อยครับ